มอคค่า คอลลาเจน คอฟฟี่ เป็นกาแฟปรุงสำเร็จรูปชนิดผง ช่วยการเผาผลาญ ควบคุมรูปร่าง ลดคอเลสเตอรอล ลดพุง ควบคุมน้ำหนัก ช่วยเผาผลาญ ทำให้รูปร่างสวยสุขภาพดี ชงดื่มง่าย รสชาติอร่อย ใช้วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล ไขมันทรานส์0%มั่นใจปลอดภัย ช่วยลดน้ำหนักจากการดักจับไขมัน ดักจับแป้ง รับประทานง่ายเพียงคุณฉีกซองกาแฟ 1 ซอง ละลายในน้ำร้อน 120 มิลลิลิตร คนให้เข้ากัน ดื่มวันละ 1 ซอง 1 กล่องมี 10 ซอง ปริมาณสุทธิ 150 กรัม จำหน่ายในราคา 390 บาท